ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะเกาะติดสถานการณ์นะคะของน้องหนูดีนะคะ น้องหนูดีคนคลอดลูก เป็นใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะหนึ่งในร้อยหรือว่าหนึ่งในล้านนะคะพี่น้องค่ะซึ่งแปลกแต่ มหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องเทิงแปลกเทิงมหัศจรรย์พุ่นละค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งแอดก็มาตามต่อเนาะค่ะ เลข ฮานอยเลขลาวเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ตามต่อแนวทางฝากตอนเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็พิจารณาซอยกันก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าตัวเลขทุกตัว เข้าได้หลุดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดกา ขอแสดงความดีใจอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ของน้องหนูดีเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นปล่อยยามได้เพิ่นก็บ่ถิ่มเจ็ดศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดศูนย์เน้นๆให้อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขออกมาก็ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันหางเดียวคิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็ต้องกลับไปกลับมาอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดกาขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มัก ที่มักที่ชอบเนาะค่ะเล่น หรือว่าซื้อเลข ซื้อเลขฮานอยเลขลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ คอมเมนต์ หรือว่า add ไลน์มาเป็นหมู่ทางพรพารวยเนาะค่ะแอดสิตั้งเฉพาะ ฮานอยลาวเนาะค่ะผู้ใดมักเล่นบ่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ add มาเนาะค่ะอย่าเข้า เบิ่งเลข ลาวเลขฮานอยเนาะค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าหาผู้ใดโชคหมานอยากซอยค่าน้ำมันก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะบ่โชคบ่หมานก็แล้วไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักชอบก็ add ไลน์ส่วนตัวทักมาเด้อค่ะแอดสิดึงเข้ากลุ่มให้เบิ่งบ่ทันเนาะค่ะแต่ถ้า มีไลน์ส่วนตัวหรือว่ากลุ่มเบอร์โทรพรพารวย สุพารวยนี่เป็น ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใด มักผู้ใดชอบก็ ก็สิมีกลางอย่างเดียวเนาะค่ะโดยเฉพาะลาวฮานอยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแต่เบิ่ง เลขเพื่อนบ้านนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไปตามต่อเลขเพื่อนบ้านกับน้องหนูดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเฮามาไปพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะหนูดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะสวัสดีมามาเฝ้าอีกแล้ว มาตามต่อ
จ้า
มาตามต่อได้ข่าวว่า นะคะเขาเจ้าโชคเขาเจ้าหมานเขาเจ้าก็มาซอยเฮ็ดบุญอยู่เนาะลูกเนาะ
จ้า
ค่ะ โอ้ก็ดีใจนำเนาะตอนนี้เฮือนเฮากะกำลังมุงหลังคาแล้วเนาะน้องดีเนาะกำลัง
จ้า
กำลังสิมุงหลังคาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ล่ะค่ะทางหลังครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กำลังขึ้นหลังคาแล้วก็สิเทพื้นล่ะค่ะพี่น้องนะมื้ออื่นน่าจะได้เทพื้นค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะค่ะผู้เพิ่น กตัญญูต่อตาต่อยายเนาะค่ะผู้เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยพาใหญ่เนาะค่ะคุณยายคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะคือหันค่ะ
เหลียวเบิ่งอันนั้น
<laughs> ค่ะผู้นี้ล่ะค่ะผู้เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ที่เพิ่น อุ้มชูมาเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ค่ะส่วนสิใหญ่มาเป็นหนูดีได้เท่าคู่มื้อนี่เกือบเกือบเอาไปทิ่มแล้วแม่นบ่ยาย
เออ มันลำบากนี่เนาะ
<laughs> ลำบาก
เออ
ยายว่าคือสิซักยามใดก็ซักคือสิเป็นหยังก็เป็นส่วนสิพ้นวิกฤตมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็ทางช่องก็เอาใจซอยเนาะค่ะคุณแม่เนาะค่ะใจซอยเนาะค่ะสู้ต่อไปเนาะค่ะชีวิตคนเฮาเนาะ ค่ะปราบได้ดินท่านได้กบหนาเพิ่นว่าเนาะแม่เนาะสู้ต่อไปนะคะพี่น้องค่ะสู้ต่อไปเนาะค่ะให้กำลังใจทุกแรงใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะที่
จ้ะ
กำลังลำบากอยู่ตอนนี้ก็ให้สู้ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสู้ต่อไปเฮาค่ะบ่ว่าทางช่องก็คือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะน้ำมันแพงคักค่ะพี่น้อง น้ำมันแพงก็สู้คือกันค่ะส่วนสิได้คลิปได้ข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะรอแลรอแลลางเทื่อก็ อดเอาคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาคือน้องหนูดีนี่ล่ะเอายิ้มจักบาทนะบาทนะ <laughs> ค่ะน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ใส่ชุดแบบสบายๆค่ะเพราะว่าอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาตาม สิสิขอแนวทางหนึ่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เว้ากับ เอฟ ซี จะเข้าก่อน เอฟ ซี ว่าสิอยากอยากได้ยินเสียงน้องหนูดีเด้ว่าซั่นว่า ค่ะ <laughs> ค่ะน้องก็เว้าบ่ค่อยเก่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นก็สนับมอย
ต้องสินไชค่อยเว้า
สินใส่คันสินใส่มานี่ไข่แน่พี่น้องค่ะคันเป็นหนูดีอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยเอาไม้แง่ก็บ่อยากปากนะ <laughs> ค่ะแต่ก็เขาค่อยเอาไม้แง่ไว้เด้อพี่น้องคันซั่นเพิ่นบ่เว้านำเด้เพิ่นเว้าน้อยค่ะพี่น้องค่ะค่ะสินใส่มานี่โอ้ยปานต้อยหอยพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็
ยตานุกุตตะขยกุนุสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุกุนสนุคุณนาคปายุคารุสรุคุนุสรุคุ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 รุยุคารุสรีคุรีคารีคุนุสรุคุณนาคยกุนุสนุคุณายาคุณนาคปายุกุนสนุกุตตะขปายุกิตตาริคุรียุคารุสรุคุณนาคปายุกุนสนุคุณนาคมายาคุณนาคปายุกุนสนุคุณนาคปายุกุนสรุคุณนาคปายุกุนสนุคุณนาคมายาตานุกุตาขยากุณสรุคุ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 รุยุคารุสรีคุนิสรีคุนิสรีคุณนาขยายุคานุสรุคุณนาคปายุกุนสนุคุณนาคมายาคุณนาขยากุนุสนุคุณนาขยากุนุสรุคุรุยุคารุสรีคุรีคารีคุรีคารีคารีคารียุคานุสนุคุณนาขยากุนุสนุคุณนายาคุณนาคปายุกุนสรุคุรุคุรุ
น่ะ ไม่เล่า
แกหัวงอคุรับน้ำดำเลยนะครับผม
สาธ อืมหอย
อยู่ปุ่นแล้ว
อืมบอกให้สู้ไปก็ได้ตัวสู้สู้ไปเอานะลูกยายลูกอยากเอา
เอาอยู่ในหลังอยู่ในตู้เย็น
ในตู้เย็นนะลูกเด้อไปเอาเอาแก้วมานำเด้อล่ะลูกเด้อ อืมเอาสินไส้จ้าเอา
บุญเด้อเด็ก
รับขันนะมีแม่พรพารวยก่อนเด้อนี่เด้อค่ะลูกค่ะ
ยะตานุคุตาคปายุกุนสรุคุตาคปายูคารุสรุคุนุสรุคุรุคุรุยูคารุสรุคุณนาคยากุณีคณีคณียูคานุสนุคุณนาคปายุกุนสรุคุณนาคปายาคุณนาคยากุนุตะลุคุนุตะลุคุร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 ุยูคารุสรีคุรีคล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 ียูคานุ
มื้อนี้สิมาขอโชคขอหมานฝากเอฟซี อีกแล้วลูกค่ะสาธุสาธุ
หางเด้
สนุคุณนาคยากุนุสนุคุณนายาคุณนาคปายุกุนสรุคุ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 รุ
อืม ค่ะสาธุค่ะ มื้อนี้ก็ มื้อสันวันดีก็ดีใจน้ำน้องสินไส้เนาะดีใจน้ำอีแม่บ่ลูก
ยาตานูคุณตาคปาอีกินก็ดีใจอยู่นะครับผมแต่มนุษย์เขาบ่เอาหยังมาให้สินใจสันเลยนะครับ
บ่
ยาตานูคุณตาคปาอยู่กุนสรุคุรู
บ่มีแก้ว อ๋อโอ้ อ๋อบ่มีแก้วค่ะค่ะ
มนุษย์มีโศกมีใจมนุษย์มีโศกมีลาภก็อย่าลืมนำดำเด้อครับผม
อืมอืม เอาเปิดโชคเปิดมานให้ทางช่องกับผู้ที่เพิ่น บังหูบังตาเพิ่นเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าแคปไว้ก็บ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นลางคน
ครับผม
ลางคนเห็นอยู่แอดว่าซั่นว่าแต่ว่าบ่ได้เอาว่าซั่นค่ะ เสียดายหลายว่าซั่นว่าให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดยังบ่เอาอยู่ตัวเดียวแข็งๆก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า วันนี้ก็เปิดหูเปิดตาให้เพิ่นนำได้เด้อให้เพิ่น ได้คิดมักคิดหยังได้เด้อลูกเด้อ
บุญวาสนานะครับรวยเที่ยวเดียวรวยกันบ่ได้ดอกครับผมก็รวยกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
เที่ยวเดียวรวยกันรวยบ่ได้ดอกครับผม
โอ้มันสิรวยพร้อมกันบ่ได้แม่นบ่ลูก ก็สิผู้บุญบุญพาวาสนามีก็ค่อยได้ก่อนหมู่เนาะ
ครับ
อืม
รวยน้ำกดจังก็ดีจังก็ดำจะดีเห็นปะครับผมรวยไปก่อนเดี๋ยวเขาใส่สั้นเบิดก่อน
ค่ะ โอ้เขาเจ้ารวยก่อนให้เขาเจ้าสันเบิดก่อนว่าซั่นกับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเขาค่อยรวยทีหลังแล้วเขาค่อยสิเหลือพี่น้อง ตอนนี้ก็สร้างก็กำลังเฮ็ดเนาะค่ะเวียกอยู่เด้อค่ะพี่น้องก็อาจสิมีเสียงดังในจักหน่อยก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทางช่องเนาะค่ะ
มาสร้างซอยเมียงวังซอยสินใส่นี่นะครับผมนั่นแม่พรพารวยมาจังบ่ได้นอนทุทีบนะครับผม
ค่ะ เออแม่พรพารวยมากสาธุสาธุ โอ้กินน้ำดำเบิดพี่น้องค่ะน้ำดำนี่เบิดเลยพี่น้อง ค่ะมักน้ำดำค่ะผู้ใดโชคผู้ใดหมานเนาะค่ะบ่ว่าสิได้ห้าน้อยบ่ว่าสิได้เพื่อนบ้านเนาะค่ะเลขลาวเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็ ซื้อน้ำดำฝากตอนเพิ่นนำก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แม่พรก็สิขอ เอาหน้าน้อยก่อนเนาะลูกเนาะแล้วก็สิขอ
ครับผม
เลขลาวนำเด้อลูกเด้อสองเด้งเลยมื้อนี้สาธุเอาครับ
ครับ
สองเด้งค่ะพี่น้องค่ะ
เอาฟัง เวียดนามก่อนได้มาครับผม
ครับครับ
แล้วก็มันกมนะกมนะโกยิกุยิสาระคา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 ยิกุยิสาระขียูคารุคุนุสรุคุณนาคายากุนุสรุคุณนาคายากุนุสรุคุณนาคายากุนียูคารุสรุคุนุสรุคุนุสรุคุรุคุรุยูคานุสนุคุณนาคายากุนุสนุคุณนายาคุณนาคปายุกุนสนุคุตาคปาอิกินตาริคุรียูคารุสรุคุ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 รุ ยะตานุกุตาคปาอิกินสาริคุณนาคายะคุณนะคปะระกอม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 ระกุอิสระคายิกุอิสระคายิกุอิสระขียูคารุสรุคุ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 รุยูคานุสนุคุณนาคายะคุณนุสนุคุตาคปาอิกินสาริคุตายะคุณนาคายะคุณนุสรุคุณนาคายะคุณนุสรุคุณนุยูคารุสรีคุรีคารีคุรีคารีคุณนาคปาอิกินตารียูคานุสนุคุณนาคปายุคุณสนุคุณนาคปายิคุณสนุคุตายูคานุสรุคุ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 รุ ยูคานุสรุคุณนาคายากุนุสนุคุตาคปาอิกุสรุ
อืม
ครับผม
ค่ะ อันนี้สอง สองหกสามค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ห้าน้อยนะคะพี่น้องเด้อห้าน้อยห้าน้อยค่ะ สองหกสาม สี่แปดค่ะพี่น้องสี่แปดนะคะพี่น้องเด้ออันนี้ห้าน้อยเด้อค่ะพี่น้องของวันที่ สิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ของวันที่สิบเจ็ดนะคะวันนี้ก็สิขอเพื่อนบ้านต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สาธุอันนี้เอาเอาฟังเล่าลูกฟังเล่าอันนี้สาธุ
ยะตานุกุตะคปายุกุจารุกุตะคปะระกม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 ระกุอิสุตุกุอิสระขายุคารุสรุคุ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 รุยุคารุสรีคุรีคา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 รีคารีคุรียีตานุคุณนาคายะกุนุสรุคุณนาคายะกุนุสรุกุตายะคุณนาคายะกุนุสรุคุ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 รุยุคานุสรุคุณนาคายะกุนุสรุคุณนาคายะกุนุยูคานุสนุคุณนาคปาอิกินตาลีคุนิตาลีคารีคารียูคานุสรุคุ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 รุยูคานุสนุคุณนาคายะกุนุสรุคุณนาคายายูคานุสรุคุนุสรุคุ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 รุ อีตานุคุณนาคปาอีกินจรีคุณนียูคานุสรุคุณนาคปาอยู่คุณสนุคุณตาคปาอยู่คุณสนุคุณนา
หนึ่ง หก สามหนึ่งหกสามค่ะพี่น้อง
ยูคานุสนุคุณนาคปาอยู่คุณสรุคุณตาคปายาคุณนาคายากุนุสนุคุณตาคปาอีกินตาลูคุณนาคปาอยู่คุณสรุคุณตาคปาอยู่คุณตนุคุณนู
อ่า นี่ก็สิเป็นหนึ่งหก
สาม
หนึ่งหกบ่แม่นเด้เออหนึ่งหกสามล่ะหนึ่งหกสามนะคะพี่น้องเนาะสินไส้หนึ่งเนาะเนี่ยเนาะลูกเนาะ
ครับ
โอ้หนึ่งหกสามนะคะพี่น้องเด้อค่ะหนึ่งหกสาม ค่ะหนึ่งหกสามอันนี้เลขเพื่อนบ้านนะคะพี่น้องเลขเพื่อนบ้านของวันที่สิบเจ็ดนะคะ หัวอันนี้มันยังไง
ห้าศูนย์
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 ห้าศูนย์เนาะแม่เนาะ ห้าศูนย์นะคะพี่น้องเด้อห้าศูนย์ค่ะ เอาวันนี้เดี๋ยวสิให้เลขาสุภารวยเขียนงามๆให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอันอันนี้ก็งามอยู่แต่ว่างามภาษาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเขียนภาษาบ้านเฮาค่ะ
มาได้ผมเบิ่งนำ
ค่ะเอาสินไส้ขอบแม่พรขอบคุณหลายๆได้ลูกเด้อที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณครับ
ครับ นำใดก็อย่าลืมสินใจเด้อครับผมอีแม่คือการเด้อนำใดก็อย่าลืมสินใจนำนำแน่เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ยาตานุปุตตะกะละตะรีตะรีตะนุตะนะคัมรำมา
สาธุสาธุ ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นเลข ห้าน้อยเลขเล่าเนาะค่ะเลขเพื่อนบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันที่สิบเจ็ดค่ะย้ำวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะเลขห้าน้อยสองหกสามสี่แปดเลขเล่าหนึ่งหกสามห้าศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมเอาไปพิจารณาเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ตามนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ